พี่น้องสังเกตดูนะอัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่า วะอินฏออิฟะตานิมินัลมุอ์มินีนอิกตะตะลู สองกลุ่ม มาสู้กันอิกตะตะลูเนี่ยพระองค์ใช้ พหูพจน์ สามคนขึ้นไป ใช้สามคนขึ้นไปได้ยังไงนะเมื่อมีแค่สองกลุ่ม เขาบอกว่าเพราะปกติเวลาตะลุมบอลกันเนี่ยมันไม่รู้แล้วว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนก็คือต่างคนต่างก็เอากันแหละ <laughs> ก็เลยใช้คำว่าอิกตะตะลู แต่เวลาใช้คำว่า จงอิสลาห์ จงแก้ไข จงประนีประนอมบัยนะฮุมาระหว่างสองฝั่ง เพราะเวลาที่ไกล่เกลี่ยจริงๆอ่ะเริ่มแยก แล้วใครอยู่ฝั่งไหนก็กลายเป็นสองเพราะฉะนั้นเวลาอิสลาห์ใช้ ภาษาไทยมันไม่มีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทวิพจน์สองฝั่ง เอกพจน์ทวิพจน์และก็พหูพจน์ เอกพจน์ก็คือคนเดียวทวิพจน์ก็คือสองพหูพจน์ก็คือ สามขึ้นไป นะอิกตะตะลูใช้พหูพจน์ ฟะอัศลิฮูบัยนะฮุมาใช้ ทวิพจน์ เพราะว่าอิกตะตะลูเนี่ยเวลาสู้กันเนี่ยต่างคนต่างก็สู้มันกลายเป็น คนหลายๆคนกำลังสู้กัน แต่เวลาประนีประนอมเนี่ยคนหลายๆคนที่เราเห็นที่สู้กันอยู่เมื่อกี้เริ่มเข้ากลุ่มละ เริ่มเข้ากลุ่มว่าใครอยู่ฝั่งขวาใครอยู่ฝั่งซ้าย นี่เป็นเกร็ดเคล็ดลับนิดนึงนะครับในภาษาอาหรับ